ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับกล่องเล็กๆอีกแล้วนะครับ กล่องกระดาษแบบนี้นะครับ ของจีนแน่นอน เปิดมานะครับ มันคือตัวนี้เขาเขียนว่า Curve Saw ใช่ไหม Conversion Head นะครับ เป็นหัวต่อนะครับ ให้สว่านของคุณเนี่ยกลายเป็นเลื่อยจิ๊กซอว์นั่นเอง ผมก็แค่แกะดูแต่ยังไม่ได้ลองใช้นะครับ เดี๋ยวลองดูข้างในมีใบแถมให้ด้วยนะ เป็นใบยาวด้วยนะครับ แล้วก็มีแผ่นจับมาให้ นี่คือแทบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะ เอามาใช้ได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ไขนี่ ปาบไขได้ด้านเดียวนะ แล้วก็ตรงนี้จับกับสว่านนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ เพราะว่าสว่านเรามันก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ก็จะจับได้ง่ายแล้วก็มั่นคงนะครับ หลักการของเขาก็คือนี่เนี่ยหมุน มันก็ชักให้แค่นั้นเอง และที่สำคัญเป็น Quick Release ด้วยนะ เป็นเล่นไป นี่ไม่ต้องใช้ประจงประแจอะไรนะครับ ผมซื้อมากี่บาทแล้วมั้ย ผมซื้อมา แปดสิบห้า บาท ถ้าจำไม่ผิดนะ แปดสิบห้า บาท อ่า แล้วใบแถมนะครับ มีสามแบบ สามขนาด นี่ใบตัดไม้สองนะ เป็นใบยาวกับใบสั้น ใบตัดเหล็กอีกหนึ่ง ตรงนี้คือจะไปข้างหน้าใช่ไหม เราก็ต้องหัน หันตัวฟันนะครับขึ้นมา เปิด Quick Release นะครับ เปิดขึ้นแล้วก็ดันใส่ใบเข้าไปปึ๊บ ถ้าใส่ได้เนี่ยมันจะต้องติดดีดกลับมานะ นี่ยังไม่ได้นะครับ อ่ะโอเค ใส่ยากเหมือนกันนะ นี่นะครับ ใส่สว่านสแตนเล่นะครับ ตัวนี้มันจะปรับความเร็วได้ ผมปรับไปที่สองนะ คือเร็วสุดนะครับ อันนี้เป็นไม้ โอ เอส บี ประมาณสิบมิลนะครับ ลองดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ ครั้งแรกเลยนะ ผมก็เอาไอ้ตัวตีนของมันเนี่ยนะครับ ทาบลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัดเข้าไป อ่ะโอเค ผมเปลี่ยนใบ เพราะว่าใบแถมที่ใส่มาเนี่ยนะครับ หลุดนะครับ มันเหมือนกับตัวตัวฐานมันไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่นะครับ คือไซส์ไม่ได้มาตรฐาน ตัวเนี้ยใส่ได้ง่ายกว่านะ คือใช้กับพวกใบตัดทั่วไปอะนะครับนะไซส์จะได้มาตรฐานมากกว่านะครับ อันนี้อยู่แล้วนะ ลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไป นี่ใบตัดไม้นะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ไม้มันสั่นนะตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม รออีกทีนี้มันมันช้าจัง ตัวนี้มันไม่เหมือนจิ๊กซอว์นะครับ จิ๊กซอว์เนี่ยเวลาเราตัดเนี่ยเราสามารถปรับการดันของตัวใบได้นะครับแต่ตัวนี้มันไม่มี มันมีอยู่แค่ระดับเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดันตัวเครื่องเนี่ยมากเกินไปนะครับ มันจะตัดไม่ได้ จะตัดได้ช้ามากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องค่อยๆไป ต้องรู้ limit ของมันอ่ะเดี๋ยวผมจะลองตัดทำโค้งดูนะครับ นี่ไม้ โอ เอส บี สิบ มิล เพราะว่านี่เขาเขียนไว้แล้วว่า curve saw นะครับ ดูซิว่ามัน curve saw ได้ไหมนะครับไป ไม่ได้ครับ เจอพื้นไม้ที่มันสั่นๆอย่างเงี้ย คือมันอยู่ไม่นิ่งเนี่ย ไปไม่ค่อยได้เลยนะครับ ดันก็ไม่ได้ สั่นก็ไม่ได้ มันช่วงระยะชักมันน้อยมาก ผมก็เลยสงสัยนะครับ ก็เลยถอดแล้วก็ลองมาหมุนมือดู กลายเป็นว่า เห็นไหมครับ มันไม่หมุนแล้ว เออ ก็เลยถอดดูซะหน่อยนะครับ ว่ากลไกตรงไหนมันหลุดมันอะไรหรือเปล่านะครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> นี่ ตรงนี้มันเป็นแค่ชุดพลาสติกนะครับ แล้วตรงนี้เปิดไปแล้ว เห็นไหมเอ่ย เนี่ย เปิดไปแล้ว ตัวนี้คือตัวทำให้ตัวใบชักนั้นมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เพราะว่าโอ้ยร้อน <laughs> ตัวบูทเนี่ย ตัวบูทอันเนี้ย มันก็จะวิ่งวิ่งอยู่บนไอ้พลาสติกชิ้นนี้นะครับ มันก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เนี่ย ไอ้ตัวนี้ก็คลาย เนี่ยเพเยอขึ้นมานี่ อันนี้อยู่ข้างล่าง อันนี้เพเยอขึ้นมา ใส่มาไม่ดีหรือเปล่า โห นี่มันร้อนไปหมดเลยนะ เนี่ย จริงๆมันต้องลงไปอย่างนี้หรือเปล่า มันเลยแบบ ผิดรูปผิดเป๋ไปหมดนะครับ จริงๆมันต้องอยู่อย่างนี้ทั้งคู่ มันคืออะไรไม่รู้อะ เหมือนเป็นกาวนะ อาจจะหยอดไว้เพื่อแบบเคลือบตัวพลาสติกนี้หรือเปล่า อ้าวลองดูเว้ย นี่นะครับ มันอยู่แบบนี้ เห็นไหม มันอยู่แบบนี้ แล้วเวลามันหมุน เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ย หลักการมันก็มีน่าจะมีอยู่แค่นี้นะครับ เพราะไอ้ตัวน็อตตัวเนี้ยมันคลายขึ้นไปแล้วมันไปขูด กับไอ้ตรงนี้ เห็นไหม จนแบบพลาสติกตรงนี้มันเยินนะครับ ที่เราถอดมาทีแรกแล้วน็อตตัวนี้มันสูงขึ้นนะครับ ตัวนี้มันคลาย อ่ะ โอเค ลองดูอีกรอบนึง ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ อันนี้ไม้น่าจะหนาขึ้นกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะ ประมาณ สิบสอง มิลนะครับ ไป ไปสรุปดีกว่า <laughs> ไม่น่าใช้ครับไปสรุปเลย เอาสำหรับตัวนี้นะครับเอออันนี้ผมไม่ได้แบบว่าไป ไปแบบว่า discredit ทุกตัวนะครับ เฉพาะตัวนี้ที่ผมซื้อนะคืออย่างแรกนะครับที่ผมเห็นนั่นก็คือช่วง stroke เนี่ยมันสั้น เนี่ยมันสั้นไปนิดนึงเห็นไหม เนี่ยมันสั้นแค่นี้เองอ่ะ ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมฟันถ้ามันเป็นฟันหยาบๆแบบนี้มันก็แทบจะไม่ค่อยจะได้โดนกับไม้เท่าไหร่เพราะฟันมันโดนอยู่ไม่กี่ฟันมันไม่สามารถแบบว่าตัดไม้หนาๆได้นะครับนี่ขนาดไม้บางๆยังตัดไม่ได้เลยเพราะว่าช่วงชักมันน้อยมากนะครับเท่าที่ผมสังเกตนะตั้งแต่แรกๆแล้วเออช่วงชักมันน้อยมากนะครับแล้วก็ความแรงนะครับมันเอาไม่อยู่นะเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมันเห็นไหมครับมันโยกได้แต่ว่ามันไม่มีแรงที่จะต้านกับตัวไม้นะครับพอเจอไม้หนักๆปุ๊บมันก็มันแรงสู้ไม่ได้ครับบอกไม่ถูกเหมือนกันนับนับตรงดูตรงตรงนี้นะครับ แล้วขึ้นไปแล้วก็ลงมาเห็นไหมครับ คือมันน้อยไปนะครับประมาณสักเซนหนึ่งนิดๆเองนะครับซึ่งปกติจิ๊กซอว์ช่วงชักมันก็จะน่าจะมากกว่านี้นะเนี่ยนี่จิ๊กซอว์ดีวอลของผมนะครับปกติช่วงชักมันก็จะประมาณนี้ เห็นไหม นี่ลงสุดเนี่ยหายไปเลย เนี่ยแล้วออกมานี่ นะครับซึ่งช่วงชักน่าจะมาสักประมาณยี่สิบกว่ามิลยี่สิบกว่ามิลขึ้นไปมันก็จะมีช่วงที่ให้ตัวฟันเลื่อยเนี่ยก็จะไปกินกับไม้นะครับประมาณยี่สิบมิลเนี่ยแต่ถ้ามันแค่เซนเดียวนะมันแค่นี้เอง เนี่ยเนี่ยเซนเดียวมันแค่นี้เองก็เท่ากับว่ามีฟันเลื่อยเนี่ยที่มันกินมาอยู่แค่สองฟันนะแล้วมันก็ขึ้นลงอยู่แค่ตรงนั้นนะครับมันก็เลยแรงในการกินไม้มันก็จะน้อยลงนี่สังเกตจากจากนี้เลยนะครับระยะในการเนี่ยเห็นไหมแค่นี้เองเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องแรงมากๆแล้วมันต้องแข็งมากๆแต่นี่มันทั้งแรงก็น้อยเพราะมันได้จากตัวสว่านนะครับรอบมันก็จะน้อยกว่าตัวจิ๊กซอว์ปกติ <coughs> แล้วยังมาช่วงชักตรงนี้มันสั้นอีกเลยทำให้การตัดยากขึ้นนะครับผมไม่รู้ว่าตัว original เนี่ยของมันเนี่ยนะครับมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นี่ผมไม่ทราบจริงนะครับสำหรับตัวนี้ที่ผมซื้อเนี่ยนะครับไม่ผ่านนะนี่น่าจะเป็นคลิปแรกที่ผมรีวิวของที่มันแบบไม่ดีจริงๆเนี่ยเนี่ยแล้วก็มาบอกให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับทีแรกกะว่าจะไม่ลงละจะหยุดจะหยุดถ่ายแล้วแต่ว่าเอ้ยเผื่อใครเผลอซื้อไปก็จะได้รู้ว่าเออมันไม่ได้ดีนะมันไม่ได้ดีเท่าไหร่เลยนะครับเนี่ยช่วงชักน้อยมากนะครับแล้วก็กลไกก็กองแก๊งไปหน่อยนะครับก็ฝากทุกคนพิจารณาแล้วกันนะใครอยากรู้ว่าซื้อจากร้านไหนมาก็เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าไปซื้อนะแล้วก็ผมไม่พูดถึงชื่อร้านนะครับก็ใครเห็นคลิปนี้ก็อุบอุบอิบไว้นะครับรู้กันแค่นี้นะครับใช้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะแต่ถ้าใครไปดูรีวิวแล้วเขาบอกใช้ดีอันนี้อาจจะได้ตัวดีไปก็ได้เนี่ยผมเนี่ยผมลองใช้ลองให้ดูแล้วมันไม่ดีจริงๆนะครับก็ฝากพิจารณาแล้วกันนะสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่ได้เรื่องครับ ไม่ได้เรื่อง ไปแล้วครับ